ช่วงเช้านี้เราเริ่มต้นกันที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนค่ะเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษได้เข้าตรวจสอบสถานบันเทิงแห่งหนึ่งตั้งอยู่ที่ซอยเอกชัย แปดสิบเก้า โดยสามารถควบคุมตัวนักท่องเที่ยวได้หลายสิบคนพร้อมกับยาเสพติดหลายรายการและในกลุ่มนักท่องเที่ยวนั้นมีเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีมากถึง สามสิบ คนค่ะ เจ้าพนักงานชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกรมควบคุมโรคปปท ปปส สรรพสามิตกองทัพบก ร่วมกันเข้าตรวจสอบสถานบริการแห่งหนึ่งบนถนนเอกชัยเขตบางบอนเมื่อเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งพบว่ายังคงเปิดให้บริการและมีวัยรุ่นมากกว่า สองร้อย คนอยู่ด้านในนอกจากนี้ยังตรวจค้นพบยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นยาเคยาอีและยาไอซ์จำนวนหนึ่ง ศาสตราจารย์พิเศษวิสิทธิ์วิสิทธิ์สรอัตอธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนเปิดเผยว่าที่นี่ผิดกฎหมายหลายกรณีทั้งการเปิดสถานบริการโดยไม่มีใบอนุญาต การปล่อยปละละเลยให้เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้ามาใช้บริการซึ่งตรวจพบจำนวน ยี่สิบเก้า คน และยังพบผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีอีก ห้า คนมีการจำหน่ายสุราเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดคือหลัง ยี่สิบสี่ นาฬิกาจำหน่ายสุราในเวลาห้ามจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต นอกจากนี้ก็ยังมีความผิดฐานยุยงส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควรหรือน่าจะทำให้เด็กมีความประพฤติเสี่ยงต่อการกระทำผิดและจำหน่ายสุราให้กับบุคคลอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ขณะเดียวกันเจ้าพนักงานตรวจสารเสพติดในร่างกายนักท่องเที่ยวทั้งหมดพบว่า สิบห้า คนมีสารเสพติดในร่างกายค่ะเป็นยาอี สิบเอ็ด คนยาไอซ์ สาม คนและพบยาเค หนึ่ง คน นอกจากนี้ยังพบนักท่องเที่ยวไม่พกบัตรประจำตัวประชาชน สิบห้า คน ซึ่งผู้กระทำความผิดทั้งหมดรวมไปถึงผู้ดูแลร้านเจ้าพนักงานจะส่งตัวไปดำเนินคดีที่สถานีตำรวจนครบาลบางขุนเทียน ส่วนเด็กและเยาวชนจะถูกควบคุมตัวเจ้าหน้าที่จะส่งต่อให้ไปอยู่ในความดูแลของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และเรียกผู้ปกครองของเด็กมากล่าวตักเตือนตามขั้นตอนของกฎหมายคุ้มครองเด็กและเยาวชน ส่วนกรณีสถานบริการจะถูกปิดสถานประกอบการเป็นเวลา ห้า ปีค่ะ